สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ วันนี้อยู่กับเราในรายการแฉนักบอลนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับแขกนะครับกิติมศักดิ์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของฟุตบอลเลยก็ว่าได้ครับเขาเนี่ยคลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอลมาเป็นในเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ และแขกกิติมศักดิ์คนพิเศษของเราก็คือคุณบีเหินเองนะครับ วันนี้เขาจะมาพูดถึงรายละเอียดและเหตุผลที่เจอเก้น คล็อปนะครับวางมือจากลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ ตอนนี้คุณบีเหินก็คาสายอยู่กับเราแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเชิญคุณบีเหิน เล่ารายละเอียดและเหตุผลที่แท้จริงนะครับ ที่ คุณเจเก้น คล็อปจะวางมือจากลิเวอร์พูลนะครับฮัลโหลครับ คุณบีเหินครับ เดี๋ยวรบกวนเล่ารายละเอียดได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผมผมมิสเตอร์บีเฮิร์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ วันนี้ผมมีข้อมูลที่เรียกว่าเป็นวงในนะครับ จะมาพูดถึงประเด็นที่ว่าเจอร์เก้น คล็อปเนี่ย จะวางมือในสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะครับ จะไม่คุมลิเวอร์พูลแล้วนะครับ เหตุผลจริงแล้วที่เจอร์เก้น คล็อปนะครับต้องการย้ายออกจากลิเวอร์พูลเนี่ยเพราะว่าในหนังแวมไพร์ทไวไลท์ภาค ห้า ที่จะทำการฉายเนี่ย ทางผู้กำกับเองนะครับเขาต้องการที่จะเดินบทนะครับให้ตัวของหมาป่าเนี่ยเป็นพระเอกในแวมไพร์ทไวไลท์ห้านะครับ ซึ่งการเดินบทครั้งนี้จะมีความสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางผู้กำกับเองจะซีเรียสมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องออกมาดีและออกมาเป๊ะนะครับ และเป็นงานด่วนเพราะจะต้องฉายให้ทันในปีต่อไปนะครับ นี่คือเหตุผลที่เจอร์เก้น คล็อปนะครับออกจากลิเวอร์พูลนะครับ โหล โหล อ่าได้ยินไหมครับ ฮัลโหล ฮัลโหล